พี่แดงคะ สั้นมาก ลูกค้าเรียกร้องกันมาทุกวัน ตัดสินใจไม่ทันขอขยายโปรได้ไหมอะ
อืมก็ที่พักสุดหรูขนาดนี้ Toscana แลนด์มาร์คของเขาใหญ่เลยนะคะ พี่แดงเองยังชอบชอบขนาดเนี้ยเนาะถ้างั้น จัดเลยดีไหมคะ เพื่อลูกค้าของเราเราขยายให้จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยค่ะ แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพลาดแล้วพลาดเลยนะคะ อันนี้เป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับคุณลูกค้าที่จองบ้าน K Grand Ville ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ ได้พักที่พัก Toscana ที่ยกประเทศอิตาลีไปไว้ที่นั่นหนึ่งคืนฟรีค่ะ
ทักเลย ทัก ทักเลย